เอาเฮ้ยเดี๋ยวพี่ช้างยังไม่มาเรียกพี่ช้างก่อน ว้าย
ไปพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ผมชอบลูก
อะไรของมึง
ลืมเอาไอ้
ขอคำหนึ่งขอคำหนึ่ง
ลืมเอาปอกแขนไม่ลง
ตกลงเสื้อไม่เสร็จเหลือได้แต่ปลอกแขนถุย
เออลืมบอกสีขาวเสื้อได้วันที่
มันร้อนเนี่ยมันร้อน
ได้วันเสื้อที่แข็งจอป
วันนี้
มันร้อนเนี่ยมันร้อน
หมอใหญ่ไหมวันนี้หมอใหญ่
วันนี้หมอใหญ่
บังเรียก
นี่ใส่อีหมอใหญ่
เฮ้ยมีแค่นั้นแหละไม่ได้มาด้วย
เดี๋ยว ไม่อยู่กับหมอใหญ่เหรอ
ช้างกำลังเลือกลายอยู่พี่ช้าง
ไม่อยู่กับหมอใหญ่เหรอ
แกไม่ใช่กอล์ฟไม่ใช่กอล์ฟ
ช่วย
หนึ่งสองสามโยน โยนเลย30
เอา30นับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ได้แล้ว6 17 18 19 20 21
ได้แล้ว
23เขาหน้าบอกด้วยน้อย24 25
30ไป
มั่วแล้วมั่วแล้ว
30
23
24 25 26 27 28 29 29 1 2 3 4 5 6
เออแม่ติดนะบอกแล้วว่าติดนะเป็นตัวดึง
เหลือสองว่ะพี่แมนเหลือสองคนน่ะ
ติดอีกแล้วเหรอ
เห็นป่ะพี่ตั้มหนีเลยอ่ะ
ปิดตั้งแต่4 โมงแล้ว